และนี่คือ Playlist พิเศษนะครับ ที่ต้องเตรียมร้องให้ได้ก่อนไปงาน HER VERSE & HIS VOICE CONCERT Written by AMP ACHARIYA รักแท้ NUNEW
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉัน
รักแรก NONT TANONT
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำ
ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ BILLKIN
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ชอบที่ฉัน
ลังเล PP KRIT
อยากหลบตา แต่ก็กลัวจะเสียเวลา
Sad Movie F.HERO featuring ไบร์ทวชิรวิชญ์
มีแต่ฉากเดิมๆทุกทีทุกทีซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้
สลักจิต POP PONGKOOL featuring ดาเอนโดรฟิน
ยังอาบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝัน
เขาก่อน URBOYTJ
เธอไปคุยกับเขาก่อน อยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับ
ยินดี ซาร่าสโลล่า
ทำไมต้องให้อะไรฉัน เพราะฉันไม่
ตามใจ เฟลโลเฟลโล
ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าคล้ายคนที่รอ
กอดอุ่น บัตเตอร์แบร์ แล้วเจอกันนะครับที่ HER VERSE & HIS VOICE CONCERT คอนเสิร์ตที่จะทำให้คุณได้ฟังเพลงเดิมในความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิม 31 พฤษภาคมนี้ครับ